สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 ดังนี้ ภายใต้การบริหารงานโดยของนางสาวยุพาจุนแฉ่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยจัดการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้ได้รับคุณวุฒิระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านสามัญศึกษา และจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความถนัดและความสนใจของตนเอง ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาการ การจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ในด้านวิชาการ และสามารถสร้างสรรค์งานชิ้นงาน หรือนวัตกรรมใหม่ๆ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น และทักษะที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ วันที่ 8-9 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีดร.กันทโชติ สหพัฒนสมบัติ รักษาการผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออก และนางสาวสร้อยทิพย์ สินสุวรรณ ศึกษานิเทศก์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา เข้าตรวจเยี่ยมนิเทศสนามสอบ ณ สนามสอบโรงเรียนบางน้ำเปรี้ยววิทยา สนามสอบโรงเรียนดอนฉิมพีพิทยาคม และสนามสอบโรงเรียนมุสลิมพิทยาคาร วันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นายสมภพ ดวงชอุ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนไผ่ดำพิทยาคม รัชมังคลาภิเษกเข้าพบนางสาวยุพาจุนแฉ่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เพื่อส่งมอบใบสมัครนักศึกษาเพื่อเข้าเรียนกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจำนวน 8 คน ตามข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียนไผ่ดำพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกกับสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เพื่อขับเคลื่อนนโยบายพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OPEC Zero Dropout เนื่องจากนักเรียนดังกล่าวมีความประสงค์จะศึกษาต่อศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวสุรีรัตน์ พิทักษ์ทิติกุล ครู นางสาวดาริกา เดวิเลาะ ครู และนางสาวพาที สื่อสุวรรณ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมชี้แจงการใช้หลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2567 ในพื้นที่จังหวัดนำร่องครั้งที่ 2 ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ณ โรงแรมบางกอกพาเลซ กรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจในการใช้หลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2567 สำหรับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยมีนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ครูกศน.ตำบลและครูผู้สอนคนพิการ จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ สกล ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ ความเข้าใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุเบื้องต้น และนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลดอนฉิมพี โดยมีนายมูฮัมหมัด เนนพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนฉิมพีเป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ครูกศน.ตำบลและบุคลากร จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาสังคมและชุมชน การรณรงค์ขับขี่มั่นใจ สวมหมวกนิรภัยปลอดภัย 100% เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีวินัยจราจร โดยการสวมหมวกนิรภัย ไม่ขับขี่ย้อนศร ไม่จอดรถในที่ห้ามจอด ไม่ขับขี่ด้วยความเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด วันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ครูกศน.ตำบลและบุคลากร จัดกิจกรรมโครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ดีมีสุข ปรุงดินปรุงน้ำ ตามวิถีพอเพียง เพื่อเกิดความรู้และทักษะในการปรุงดิน และการทำน้ำยาล้างจานใช้เองภายในครัวเรือน และนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านอื่นๆ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นายปิยทัศน์ ระดมเพ็ง ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุมนำเสนอผลการออกแบบและตรวจสอบหลักสูตร และสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ โครงการสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ในงานอาชีพ ส่งเสริมผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ณ โรงแรมโกลด์ออคิด กรุงเทพมหานคร จัดโดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ